ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปเขาบอกว่าเอากรดอ่อนเนาะ กรดอ่อน HA Ka 1คูณ10กำลังลบ5มวลโมเลกุล 50 เขาบอกว่าใช้ 0.2 กรัมเนาะ เพราะฉะนั้นกี่โมลนะ โมล HA เท่ากับ 0.2 คูณหารด้วย 50 เท่ากับ 4คูณ10กำลังลบ3โมลนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น HA ทำปฏิกิริยากับ NaOH เมื่อ HA มันมีโมลเท่ากับ4คูณ10ลบ3เพราะฉะนั้นก็ต้องสะเทินกับเบสเท่าไหร่4คูณ10กำลังลบ3เช่นกัน เพราะงั้นเจอข้อถูกนะคะเนี่ยว่าตอบข้อ 1 ส่วนข้ออื่นๆเป็นยังไงมันถูกต้องไหม ซึ่งตรงนี้ลองมาดูกันนะ ก็คือ HA เข้มข้นเท่าไหร่รู้ปะ เรารู้ว่ามีโมลเท่ากับ4คูณ10กำลังลบ3ใช่ไหมคะ ก็หารด้วยปริมาตร 50 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือ 0.05 ลิตรเนาะ คิดเลขออกมาได้เท่ากับ 0.08 โมลาร์ ซึ่งเขาบอก HA มีความเข้มข้น 0.004 ก็ผิดเนาะ และทีนี้เบสจะใช้สะเทินเท่าไหร่ ในข้อ 2 มันลองมาดูนะ มันคือ C1 V1 เท่ากับ C2 V2 เมื่อ HA เข้มข้น 0.08 ปริมาตร 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร ความเข้มข้นของเบส 0.1 หา V2 V2 เท่ากับ 40 เพราะฉะนั้นปริมาตรที่ใช้สะเทินคือ 40 ไม่ใช่น้อยกว่า 40 เนาะ ต้องเป็น 40 และทีนี้บอกว่าฟีนอฟทาลีนเป็น indicator สารละลายจะเปลี่ยนเป็นจากสีชมพูเป็นไม่มีสีจริงหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ เพราะว่านำสารละลาย HA เนี่ยนะ HA แล้วก็เอาอะไรนะจ๊ะ เอา NaOH มา เพราะงั้นไทเทรตกรดอ่อนด้วยเบสแก่ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนจากไม่มีสีเป็นสีชมพูค่ะ ไม่ใช่อย่างที่ช้อยบอกนี่เนาะ ส่วนข้อ 5 บอกว่ากรดอ่อนทำกับเบสพอดีหมดพอดี pH จะน้อยกว่า 7 จริงไหม ไม่ใช่ pH จะต้องเป็นเบสค่ะ ต้องมากกว่า 7 นะคะ เพราะว่ามันจะได้เกลือ NAA ซึ่ง NAA มันเกิดจากเบสแก่ คือ NaOH ทำกับกรดอ่อนคือ HA ถูกไหม เพราะฉะนั้นเกลือของมันก็จะเป็นเกลือเบสค่ะ เพราะงั้นเกลือเบสต้อง pH น้อยกว่า 7 ที่ไหนล่ะ ต้องมากกว่า 7 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ข้อที่ถูกต้องก็เป็นข้อ 1 ค่ะ ตอบแล้วค่ะ